สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นแกนี่ อย่าดื้อ มาใครอีกคนนึง ใครอ่ะ ไม่มีใครเลย ชวนแล้วเนอะ
จ้า
ว้ายชื่อน้องเลยครับ แนะนำตัว
จะกายครับ
แล้วน้องนี่ล่ะ น้องนี่
จะไป
ส่วนน้อง มิวค่ะ มา
กิน
เดี๋ยวเราจะมา
ถั่วก่อน
เล่นแกนนี่กันนะคะใครจะเป็นแกนนี่มายิงชุ่มกันค่ะ
กินถั่วก่อนครับ
เอ้ยแบร์ค่ะแบร์
ถ้า
แบร์ออกเฮ้ยพี่ไม่ออก
เรา ออก
พี่ไม่ได้เป็น เย่
ถ้าเราออกแล้วคนนั้นเป็น
ฮะ
ถ้าเราออกแล้วคนนั้นเป็น
ไม่คนนั้นออก พี่บอกว่าแบร์ออก คนที่ออกอ่ะ คนนั้นก็รอด มาเดี๋ยวให้คนทุกคนดูด้วยมา เอาเลย
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ให้ทุกคนดู ไม่เห็น เอาไหม เอาไหม ไม่เห็น
ยาวยิงยาวปากกระเป๋า
ทุกคนไม่เห็นนะ เห็นของสกายอย่างเดียวอะ
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงยาวปะกะบายี เอ้าเหมือนกัน เอาไหม
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง โอ๊ย
เดี๋ยวโทรศัพท์จะแตกหมดแล้วถอดปลั๊กออกไปถอดปลั๊ก
เห็นไหม
ถอดปลั๊กออก ถอดปลั๊กออกเลย น่ะเอาปลั๊กไฟขึ้นไปข้างบนด้วยพี่มิ้ว
โทรศัพท์ตก
พี่มิ้ว
ฮะ
เอาปลั๊กไฟขึ้นไปข้างบนด้วย
โทรศัพท์ ตกค่ะ เมื่อกี้ ใช่ไหม เมื่อกี้โทรศัพท์ตกเอ้ยโดนบัง มันวางไม่ค่อยชัดเลย
นะ ยาวยิงยาวปากกระเป๋า
เดี๋ยวก่อนดิยังไม่เห็น
ยาวยิงยาวปากกระ
ยัง
ยาวยิง ยาว ยิง
ยาโอเค
ยาวปากกระเป๋า
ยิง ยิงชุมสกายเป็นไอ้สกายชนะสปายเป็น <laughs> สปายเป็นค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะไปนอนกันถ้าทุกคนอยากดูอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เดี๋ยวไปชมกันเลย ถ้ากดแล้วนะ ไป ไป ไปเลย โอ้ยโอ้ปวดหัวมากเลย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เอ๊ะ เอาตื่นสิ
อะไร
ตื่น
โทรศัพท์
ตื่น
โอเค โอเค
เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยไปหลบก่อน เฮ้ยหลบหลบหลบ อะไรอ่ะเอ้ยน่ากลัวยายแก่อ่ะ อย่ามายุ่งได้ไหม เฮ้ย ทำน่ากลัว
โอเคลูก
เฮ้ย
รอบนี้ รอบนี้ไม่ออกแต่ว่าตานี่มองไม่ค่อยเห็นตาฝ้าตามัวเจ็บตา ตอนแรกนึกว่ามันเป็นเพราะน้ำกรด ไอน้ำมันมันต้องตานะแต่ที่จริงมันฝนจะตกหรืออะไรยังไงไม่รู้แต่ก็ไม่หนาวนะ
แอบแล้ว เดินเบาๆ เฮ้ย เฮ้ย แอบก่อน แอบละ มันไม่เห็นว่ะล้อมเสามันยังไม่เห็นเลยอ่ะ อย่าบนนี่เจ็บขาว่ะ สบายแอบไหนดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นไม่ได้เพราะมันแอบในตู้อยู่ แอบใต้โต๊ะแล้วกันโอเคแอบได้ละ โอเคมันไป แล้วยังโอเค
ปลาลุง ปลานึ่งแล้วก็ยำของวุ้นเส้น
วัน
ไม่ได้หาข้าวเย็นอ่ะป้าลุงกับพี่โอมากินนี่เมื่อวานก็กินด้วยกัน
มันจะตาย
เอาไข่หมดกูวันอ่ะ
ทุกคนเราไม่ให้ผู้ชมดูก่อนนะ ผู้ชม
ไข่หมดก่อนจะได้นะ
วัน
หมอง
ลัน
ผัก
วันลันเลยนะ ตกใจมากเลยทุกคน
เออ
เสียวเลยเนาะ
อืม คนขายขายได้ขายดีที่ขายว่าขายหมูจุ่มก็ได้ขายดีขนาด
พี่คุยกับผีเมื่อกี้นึกว่า ไปแบบ
ฮะ
ยิงแล้วก็ตายยิง
ขายดีกะ ขายต้อยแจกต้อยก่อน
ตายแบบนี้
ขายหมูจุ่มอ่ะ เออนั่นแหละอย่างนี้ของกินไม้ต้องออกขายมาก
แอบก่อนโอเค
เออนะ
ตกใจอ่ะทุกคนอย่าไล่วิ่งหนีคนวะ
เนี่ยหมูจุ่มก็ได้ขายดีนะ
สมมติสครายไม่เห็น เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
อืม
เรา
บ่ายสองก็เก็บแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแอบ แล้วแอบแล้ว
บ่ายสองก็เก็บ
ตายไปเลยค่ะ
กูว่าน่ะ
เฮ้ยมันไม่พอหรอก ปัง
เปิดก็บ่ายสาม กี่
ปังปังตกใจ ไปเอา
กะเหรอ
กุญแจก่อน หากุญแจอยู่ไหน
เป็นซองน่ะ
มือจะตายกุญแจอยู่ไหน นี่ไง
อ้าวอันนี้60ปะ
กุญแจ เอาไปไขหนึ่งอันยิงมันนะตูมมัน
เจ้า
ปุ้ง ปุ้งโอเคออกไปได้หนึ่งอันปุ้
อ๋อซองน้อยๆน่ะ
ง ปุ้ง
ที่13 บาท
ล่อมันไปนะ
ที่บ้านเขา 20นะ
นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
วันนั้นซื้อพิธีการอ่ะเจ้า ห้ามเล่นไม้ลูก
วันเลยวันอะไรนั้นสกายออกแล้ว มีออกแทน รายการมันหมดเนี่ยไปแล้ว
เสียงดังนะลูก เสียงดัง
ไปลาท่านผู้ชมเร็ว ไปลาท่านผู้ชม
บ๊ายบายกินข้าวกับหยัง
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ถ้าอยากเจอพวกเราอีก ก็ช่องอะไร มิวกี้ค่ะ
วันนี้มีแต่คนโทรหา
บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ล่ะ
พี่ออก็ว่าอย่าง